อยากออกจากงานประจำต้องทำยังไงให้รวย ถ้าคุณกำลังรู้สึกเบื่อกับงานประจำหรือคิดว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ การตัดสินใจลาออกเพื่อมาสร้างรายได้ด้วยตนเองหรือเป็นนายตัวเองอาจเป็นคำตอบที่ใช่แต่หากอยากรวยอย่างมั่นคงหลังลาออกไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ชั่วข้ามคืน คุณต้องเตรียมตัวและวางแผนอย่างดีบทความนี้จะสรุปขั้นตอนและกลยุทธ์ ที่จะทำให้คุณออกจากงานประจำได้อย่างมั่นใจพร้อมเป้าหมายรวย ในอนาคต หนึ่ง กำหนดเป้าหมายทางการเงินอย่างชัดเจน รู้เป้าหมายถึงรายได้ที่ต้องการ ก่อนลาออกจากงานประจำคุณควรมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนว่า ต้องการรายได้ เท่าไรภายในระยะเวลาใดเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างสบาย เทคนิคการกำหนดเป้าหมาย Smart Goals Specific ชัดเจน Measurable วัดผลได้ Achievable เป็นไปได้ Relevant เกี่ยวข้อง Time Bound มีกรอบเวลา ย่อยเป้าหมายจากเป้าหมายใหญ่มาเป็นเป้าหมายระยะสั้น เช่นเพิ่มรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนภายใน หก เดือนแรก ทำไมถึง work การกำหนดเป้าหมายทางการเงินจะทำให้คุณมองเห็นภาพรวมของรายได้ ที่คุณต้องสร้าง หลังลาออกและช่วยกระตุ้นให้คุณวางแผนและลงมือทำอย่างเป็นระบบ สอง เตรียมเงินสำรองและแผนการเงิน กันชนทางการเงินสำคัญสุด การลาออกทันทีโดยไม่มีเงินสำรอง หรือแผนการเงินอาจเสี่ยง ให้คุณต้องกลับไปทำงานประจำอีกครั้ง ดังนั้นควรเตรียมกันชนทางการเงิน เพื่อรองรับช่วงไม่มีรายได้หรือรายได้ยังไม่นิ่งในช่วงแรก วิธีเตรียมการด้านการเงิน ออมเงิน หกถึงสิบสอง เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน เช่นถ้าคุณใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น บาท ควรเก็บอย่างน้อย หนึ่งแสนสองหมื่น สองแสนสี่หมื่น บาท ลดหนี้สิน ถ้ามีหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง เช่นบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล ควรเร่งชำระเพื่อลดภาระดอกเบี้ย เตรียมเงินลงทุน หากคุณมีไอเดียทำธุรกิจใหม่ หรือจะทำงานฟรีแลนซ์ ควรมีเงินทุนที่แยกไว้อีกส่วนสำหรับการลงทุนเบื้องต้น ทำไมถึง work เมื่อคุณมีเงินสำรองที่มากพอจะช่วยลดความเครียด และเปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้แบบไม่ต้องกังวลว่ารายรับจะพอใช้ไหมในเดือนแรกๆ สาม ค้นหาสร้างช่องทางการหารายได้เสริม อย่าเพิ่งลาออกถ้ายังไม่มีรายได้เสริม ก่อนจะออกจากงานประจำรายได้เสริม เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นว่าจะมีเงินหมุนเวียนมาทดแทนเงินเดือนที่หายไป ไอเดียรายได้เสริม ขายของออนไลน์ ขายสินค้าหรือบริการเช่นเครื่องสำอางเสื้อผ้าอาหารเสริมของขวัญ ดี ไอ วาย ทำงานฟรีแลนซ์ เช่นเขียนบทความออกแบบกราฟิกสอนภาษา สอนดนตรี สร้างคอนเทนต์ ผ่าน YouTube Podcast Blog TikTok จนมีรายได้จากโฆษณาหรือสปอนเซอร์ อสังหาริมทรัพย์ ปล่อยเช่าห้องเช่าหรือคอนโดขนาดเล็กเพื่อรับรายได้ประจำ ทำไมถึง work เมื่อมีรายได้เสริมคุณจะเห็นโอกาสและมั่นใจว่าช่องทางนี้สามารถเติบโตและเป็นตัวแทนเงินเดือน เมื่อคุณลาออกได้ สี่ ทดสอบตลาดไอเดียธุรกิจของคุณ พิสูจน์ให้แน่ใจก่อนว่าทำแล้วรุ่ง หากคุณจะทำธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหม่ ควรทดสอบตลาดไอเดียล่วงหน้าเพื่อดูว่ามีลูกค้าและรายได้ เพียงพอจะเลี้ยงตนเองหรือไม่ วิธีทดสอบตลาด ทำเป็นพาร์ทไทม์ ทำช่วงนอกเวลางานเพื่อดูยอดขายการตอบรับของลูกค้า สร้างเพจโซเชียลมีเดีย โพสต์เนื้อหา โปรโมทสินค้าแล้วติดตามยอดวิวการสั่งซื้อและ feedback สร้างตัวอย่างสินค้าบริการ แจกสินค้าทดลอง หรือทำ demo ให้คนทดลองใช้ ทำไมถึง work จะได้รู้ว่าไอเดียของคุณใช้งานได้จริงหรือไม่หากยังไม่ work ก็สามารถปรับปรุงได้ก่อนลาออก ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและประหยัดทรัพยากร ห้า พัฒนาทักษะสำคัญให้พร้อม ออกจากงานประจำเรียนรู้มากกว่าที่เคย เมื่อเป็นนายตัวเองคุณอาจต้องทำหลายบทบาท ในเวลาเดียวกันเช่นขายสินค้าการตลาดการเงิน การดูแลลูกค้าหากขาดทักษะเหล่านี้ อาจทำให้ธุรกิจติดขัดหรือโตช้า ทักษะที่คนอยากรวยควรมี การตลาดการขาย เพราะยอดขายคือหัวใจสำคัญในการสร้างรายได้ การเงินบัญชีเบื้องต้น เพื่อจัดการเงินสดกระแสเงินเข้าออก การจัดการเวลางาน ป้องกันงานล้นมือและเสริมประสิทธิภาพ การสื่อสารไม่ว่าจะสื่อสารกับลูกค้าหุ้นส่วนหรือ partner ทำไมถึง work ทักษะเหล่านี้คือ เครื่องมือที่จะผลักดันธุรกิจ หรืออาชีพอิสระให้เติบโตได้รวดเร็วและมั่นคง หก สร้าง Personal Branding Online Presence คนรวยสมัยนี้มักมีชื่อเสียงในแวดวง การมี Personal Branding หรือการเป็นที่รู้จักในแวดวงจะช่วยให้ผู้คนมองคุณเป็นมืออาชีพเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจ หรือมีลูกค้าพร้อม การสร้าง Personal Branding Profile ออนไลน์ เช่น LinkedIn Facebook Instagram หรือช่อง YouTube ทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ แชร์ความเชี่ยวชาญ หรือประสบการณ์ที่คนอ่านชมแล้วได้รับประโยชน์ สร้างผลงานตัวอย่าง เช่น Portfolio Case Study ผลงานเก่าๆ ทำไมถึง work เมื่อผู้คนเห็นว่าเรามีผลงานและความน่าเชื่อถือการจะปิดการขายหรือหาลูกค้าก็ง่ายขึ้นเป็นปัจจัยที่ทำให้รวยเร็วขึ้น ในยุคดิจิทัล เจ็ด จัดสรรเวลาให้กับครอบครัวและสุขภาพ อย่าลืม balance ชีวิต เพราะเงินแค่ไหนก็ไม่พอถ้าสุขภาพพัง การเป็นเจ้านายตัวเองย่อมมาพร้อมกับความเครียดและงานหนักระยะแรกๆ ต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัวและสุขภาพเพื่อไม่ให้ชีวิตเสียสมดุล เคล็ดลับบริหารชีวิตให้สมดุล กำหนดเวลาทำงานอย่างชัดเจนเช่นทำงาน เก้าถึงสิบแปด นาฬิกาหลังจากนั้นพักผ่อนอยู่กับครอบครัว วางแผนวันหยุดให้สมองได้พักลองออกไปท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดความเครียดเพิ่มพลังสมองและร่างกาย ทำไมถึง work สุขภาพกายและใจที่ดีช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังได้ใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัวลดความกดดันและความเครียดสะสม แปด มีแผนสำรอง แพลน บี ป้องกัน game over ตั้งแต่เริ่ม แม้จะเตรียมตัวอย่างดีแต่โลกธุรกิจมีความไม่แน่นอนควรมีแผนสำรอง ไว้เสมอเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นเศรษฐกิจตกต่ำ หรือเกิดวิกฤตส่วนตัว วิธีสร้างแพลน บี เงินสำรองฉุกเฉิน เตรียมเงินให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายอีก สามถึงหก เดือนหากทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน connection ในสายงาน หากธุรกิจไม่ไปได้สวยยังสามารถกลับไปทำงานเดิม หรือใช้เครือข่ายหางานใหม่ สินเชื่อหรือนักลงทุน ในกรณีต้องใช้เงินทุนเพิ่มอาจหาแหล่งทุน หรือขอสินเชื่อกับธนาคาร ทำไมถึง work แผนสำรองทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เก้า กำหนดวันลาออก ดีเดย์ และเดินตามแผน ถึงเวลาต้องลงมือทำจริงๆ เมื่อคุณได้เตรียมการและวางแผนมาอย่างดีแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะกำหนดดีเดย์ของการลาออกจากงานประจำแล้วเริ่มต้นทางเดินใหม่ของคุณ วิธีตั้งดีเดย์กำหนดวันอย่างเป็นรูปธรรม เช่นภายใน หก เดือนข้างหน้าหรือต้นปีหน้า เช็คความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทบทวนงบประมาณสำรอง แผนธุรกิจ ทักษะลูกค้า และอื่นๆ วางระบบการลาออก ทำงานที่ค้างให้เสร็จส่งต่องานให้เรียบร้อยเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับนายจ้างเดิม ทำไมถึง work การกำหนดวันลาออกจะสร้าง deadline ที่ชัดเจน คุณจะลงมือทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น พร้อมออกไปสานฝันและสร้างรายได้เองได้อย่างมั่นใจ สิบ สม่ำเสมอในการลงมือทำและปรับปรุงตลอดเวลา ความสำเร็จเกิดจากการทำซ้ำทำจริง แม้คุณจะลาออกจากงานประจำแล้ว ช่วงแรกอาจเหนื่อยกับการเรียนรู้และปรับตัวแต่ถ้าไม่ยอมแพ้และค่อยๆพัฒนาตามแผนก็มีโอกาสสูงที่จะรวยได้ในที่สุด เคล็ดลับสู่ความสำเร็จหลังลาออก ตั้งเป้าหมายระยะสั้นยาว ทบทวนทุกเดือนว่า เราบรรลุเป้าหมายไหนแล้วบ้าง ประเมินและปรับปรุง ถ้าอะไรไม่ work ให้รีบเปลี่ยนกลยุทธ์อย่ารอให้นานเกิน หา mentor หรือที่ปรึกษา คนที่เคยผ่านเส้นทางนี้ จะให้คำแนะนำที่มีค่าและลดความเสี่ยง จากการลองผิดลองถูกด้วยตนเอง ทำไมถึง work การไม่หยุดพัฒนาและปรับตัวช่วยให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของตลาด และทำให้คุณโตได้อย่างต่อเนื่อง สรุป อยากออกจากงานประจำต้องทำยังไงให้รวย กำหนดเป้าหมายทางการเงินชัดเจน รู้ว่าต้องการรายได้เท่าไรภายในกี่เดือนปี เตรียมเงินสำรอง หกถึงสิบสอง เดือน ป้องกันความเสี่ยงในช่วงเริ่มต้น หารายได้เสริมทดลองไอเดีย อย่าลาออกจนกว่าจะมั่นใจว่าทำเงินได้ พัฒนาทักษะทุกด้านที่สำคัญต่อธุรกิจฟรีแลนซ์ สร้าง Personal Branding Online Presence ให้ผู้คนรู้จักและเชื่อถือ สร้างเครือข่ายและ connection อาจช่วยเปิดโอกาสเงินล้าน มีแผนสำรองลดความกังวลเตรียมทางออกหากมีปัญหา กำหนดดีเดย์เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้รีบเตรียมตัว รักษาสุขภาพกายใจ ช่วยให้คุณทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ลงมือทำต่อเนื่องและปรับตัวตลอด ความสำเร็จไม่มาชั่วข้ามคืนแต่ถ้าทำต่อเนื่องย่อมเห็นผล เพียงแค่มีแผนชัดเจนวางระบบการเงิน รองรับทดสอบก่อนจริงจัง และไม่หยุดพัฒนาทักษะที่จำเป็น โอกาสรวย หลังลาออกจากงานประจำก็จะไม่ไกลเกินเอื้อมขอให้โชคดีและเดินตามฝัน ด้วยความกล้าและความมั่นใจ